ไหนเนี่ยอันนั้นอันนี้แล้วแต่นะฮะคืออันนี้เราเราบอกไปเป็น แนวทางที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะแต่จะได้ผลมาก็คือหนึ่งเนี่ยเราอยากได้คลองบางทอง นะครับให้มันขยายแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยระบายได้เต็มที่ นะครับนะก็คือเราเราเสนอไปอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนอ่านให้ฟังนะครับ ประตูกั้นน้ำเค็มของชลประทานทั้งสองฝั่งแม่น้ำตลอดแนวแม่น้ำบางปะกงเนี่ยดังภาพที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็ เราก็จะถ่ายภาพไปนะครับมีขนาดเล็กกว่าขนาดคลองที่ทำทำให้การไหลของน้ำจากพื้นที่ด้านบนนะครับไม่สามารถไหลลงแม่น้ำบางปะกงได้อย่างรวดเร็วนะฮะครับ ซึ่งเจตนาเดิมเนี่ยกรมชลประทานเนี่ยสร้างไว้เพื่อกั้นน้ำเค็มไม่ให้เข้าสู่พื้นที่การปลูกข้าวใช่ไหมฮะตั้งแต่ปีสองแปด ไอ้ปีศูนย์แปดตอนนั้นนะก็คือกักน้ำไว้ให้เพื่อการเกษตรนะครับนะครับนะแต่ปัจจุบันนี้นะฮะการปลูกข้าวมีน้อยแล้วก็ประตูเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากับ พื้นที่นะฮะควรทำให้มากกว่า ฮะหรือขนาดเท่ากับขนาดของลำคลองเพื่อ กั้นน้ำเค็มและสามารถระบายน้ำได้ด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นข้อเสนอซึ่งไป เสริมให้ทางชลประทานเนี่ยจะได้งบประมาณตรงนี้มาเร็วนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ที่เราคุยถึงเรื่อง ที่ทางอมตะคุยว่ามีสิ่งกีดขวางถนนสายสามสี่หกหกนะก็เป็นข้อที่สองนะครับ ในการก่อสร้างขยายถนนสามสี่หกหกเนี่ยทำให้ทางน้ำเดิมที่มีอยู่นะสองฝั่งเลยนะครับหากแคบลงนะฮะ แล้วก็เนื่องจากสะพานที่ออกแบบไม่สอดคล้องนะฮะและแคบกว่าทางน้ำเดิมนะทำให้มีสดุวัสดุเนี่ยไปกีดขวางมีวัสดุในการรื้อถอนสะพานเนี่ยคือกีดขวางนะครับเช่นคานสะพานตอม่อสะพานนะครับขวางทางน้ำใต้สะพานทำให้การเดินของน้ำเนี่ย ไม่สะดวกนะครับ อันนี้เป็นสองข้อที่ที่เราจะเสนอเป็นเป็นประเด็นหลักในการที่จะให้เร่งรัด ให้คสช.เร่งลงมานะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าไอ้ แท่งปูนหรืออะไรใต้เนี่ยฮะไม่รู้ใครรับผิดชอบ ตรงนี้ฮะครับคือถ้าเกิดไม่มีคนรับผิดชอบนะน้ำมาแน่นอนเลยครับให้เทปให้ชลประทานกี่ชลประทานก็ท่วมอีกครับเพราะว่าทุกอย่างทำรอหมดฮะแต่น้ำไม่ไป นะครับฮะก็เลยเลยเลยอยากเรียนหารือนะครับว่า
ก็ ก็ขอ ขอบคุณแทน ประชาชน อำเภอ ทางจังหวัดชลบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ทางนี้ก็จะได้ช่วยกันขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ในส่วนของชลประทานเนี่ยประตู ตัวเนี้ยก็มันจะมีประตูพร้อมกับสถานีสูบน้ำนะ ที่สูบแล้ว ทันทีเลย แล้วก็ ในส่วนของกรมชลประทานเนี่ยก็ได้ ตั้งแต่คสช.เข้ามา ใหม่ๆ ก็ได้ส่งเรื่องพวกแผนพวกอะไรเนี่ย ในนามของกรมชลประทานให้สำนักงบประมาณและคสช.ได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ก็ขอบคุณทางนี้ที่จะช่วย กันสนับสนุนของงบประมาณ อีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณครับ
อันนี้เราขอแผนตรงนี้มา มันเนี่ยต้องมาขอ
อ๋อ ตัวเนี้ยตอนนั้นคุณณัฐวุฒิน่ะ มันจะเป็นอยู่ใน PowerPoint ที่ ตัวนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับ เป็นแผนเลยว่าของ ของลุ่มน้ำท่าลาดลุ่มน้ำบางปะกงแบบแยกแยกไปเลยว่า ปีแต่ละปีมีงานอะไรบ้างอยู่ใน อยู่ใน PowerPoint ตัวนั้นนะครับ
ครับขออนุญาตเสกสรรครับผมผมขอเฉพาะ โครงการที่อยู่ในแผนตามรูปเนี่ยที่เราเสนอไปที่เมื่อกี้อาจารย์บรรจงได้อ่านเพื่อประกอบ คือเรามีโครงการอยู่แล้วมีแผนอยู่แล้วแต่ไม่รู้ปีไหนแต่ว่าเอามา ประกอบ เอกสารอันนี้ เนี่ยที่ที่อาจารย์บรรจงเมื่อกี้ได้ได้หารือกัน นะฮะผมให้อ้างถึงความเป็นมาของสภาบริหารจัดการลุ่มน้ำคลองหลวงด้วย นะฮะแล้วก็เราได้เห็นปัญหาที่ได้อภิปรายกันในวันนี้ นะแต่ก็อยากจะเห็นว่าทางชลประทานเนี่ยมีแผนงานโครงการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อยู่แล้วเพื่อง่ายขึ้น นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านเสกสรรท่านณัฐวุฒิท่านนนิต นะ
คือตรงนี้เราไม่ได้เอามา คือแผนงานของชลประทานนะเขาส่งไปแล้วนะครับเราเนี่ยเหมือนกับช่วยทางชลประทาน ผลักดันให้มัน ให้เห็นความสำคัญมากขึ้นให้เห็นความสำคัญมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ
คือคืออย่างนี้นะฮะผมต้องขอขอบคุณในไลน์สภาลุ่มน้ำคลองหลวงด้วยผมได้อ่านและเห็นนั้นเนี่ยผมได้มามานำเสนอที่อมตะ นะบอกเฮ้ยเราต้องให้ความสำคัญไม่งั้นอมตะ อมตะเป็นจำเลยนะ ทั้งทั้งที่ไม่ใช่อมตะ นะครับผมผมก็ได้มองว่าเราทำออกไปดูแลบริหาร ซี เอส อาร์ แต่สุดท้ายมา มาเสียเสียคนเพราะอันเนี้ยเพื่อไม่ให้น้ำท่วมอมตะแต่พอมาศึกษาแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นของส่วนราชการที่จะต้องรับผิดชอบ ในวันนั้นเนี่ยผมผมเป็นข้าราชการเก่าผมอ่านแล้วสะดุ้งเลยไอ้พวกนี้กินแต่เงินภาษีพวกเราแม่งไม่สนใจ ผู้ว่าแม่งหายไปไหน ผมผมผมอ่านแล้วผมสะดุ้งแต่นั่นคือ สิ่งที่ผมหยิบขึ้นมาผมไม่บอกคุณวิบูลย์คุณวิบูลย์คุยกับคุณอัครเรศนี่คือแนวทางแก้ปัญหา ผมยังนึกในใจเลยว่าโอ้เขาด่าไม่ได้ด่าผู้ว่าชลบุรีด่าผู้ว่าวีรวิทย์เพราะว่าอยู่ในสภาร่วมด่า คิดคิดเป็นกุศลไปเรารัก เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าสิ่งที่ ที่ดีใจมากๆหนึ่งรายเป็นประโยชน์สองจากทางชลประทานได้มาช่วยไม่มีที่ไหนมีนะผมก็ประสบการณ์เยอะที่ทางชลประทานมาชี้แจงให้พวกเราโดนอัดด้วยโดนอะไรด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อพี่น้องประชาชน ผมดีใจที่พี่น้องทหารก็มานั่งฟังด้วยเออนี่ สิ่งที่ดีใจที่สุดเราไม่ได้ชุมนุมกัน สุมหัวทางการเมืองแต่เป็นการมาร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับท่าน นี่นี่คือสิ่งก็ต้องขอบคุณทางนะทางท่านเสกสรร การประชุมสภาบริหารจัดการลุ่มน้ำคลองหลวงเนี่ยมีกระแสเข้ามาเยอะเลย กระแสที่บอกว่าไอ้พวกนี้มาประชุมแล้วมาจับผิดส่วนราชการซึ่งเขาทำงานกันอยู่แล้ว ผมบอกผม นะครับ คงไม่ใช่ผมที่ชี้แจงผู้ใหญ่ไป ผมเองทำงานขออนุญาตนิดหนึ่งนะอดีตผู้ว่ายโสธรเนี่ย แก้ปัญหาแก้ไม่ได้สักทีหนึ่ง ก็เลยไปหารือสถาบันพระปกเกล้ามหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เงินมาแสนหนึ่ง นะฮะแสนหนึ่งประชุมราษฎร ทุกภาคเลยนะฮะทั้ง อบตภาคประชาชนประชาคมสจมาประชุมกัน ให้เขาลิสต์ปัญหาขึ้นมาแต่เรามีปัญหาอยู่ในใจแล้วว่าที่มันขาดน้ำเนี่ยเพราะว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้มันเต็มไปด้วยผักตบชวาสามสิบกว่าปีแล้วไม่มีใครทำพอประชุมกันนะฮะต้องประชุมสองทุ่มไปแล้วนะเหนื่อยมาก เพราะว่าชาวบ้านไม่มาประชุมตราบใดที่ละครช่องสามยังไม่จบ อีสานเป็นอย่างนี้จริง แต่ระยะทางไปชั่วโมงหนึ่งจนเขาเลสปัญหาเขาออกมาจากที่ไม่ถูกกันเลือกอบตเลือกสจเนี่ย มากอดคอกัน นะทานอาหารร่วมกันเลสมาหนึ่งปัญหาที่อยากให้แก้คือลอกผักตบชวาสองปัญหายาเสพติดสามปัญหาไข้เลือดออกพอลอกของชวาเข้าทางเลยผมก็ประชุมส่วนราชการทั้งหมดผู้ว่ามีห้าแสน นะฮะจะให้ ขณะเดียวกันพวกผู้รับเหมานายกอบตส่วนมากเป็นผู้รับเหมา สมาชิกอบต คุณในเมื่อคุณมีส่วนร่วมแล้วคุณเอารถแมคโครรถอะไรขึ้นขึ้นมาผู้ว่าให้น้ำมัน โอ้โหท่านสามสี่วันจากคลองอ่างเก็บน้ำที่เต็มไปด้วยผักตบ ลอกหมดเลยไปทำปุ๋ย ประมงปล่อยปลา นะ เกษตรเอาผักมาปลูกเอาไม้ไผ่ทำเป็นกล่อง ทุกฝ่ายร่วมกันหมดชลประทาน นะกลายเป็นแอ่งน้ำชาวบ้านนี้นายกอบตบอกผู้ว่าเดี๋ยวพฤศจิกายนนี้เชิญประกวดนางนพมาศอ่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันได้แต่กว่าจะได้นี่แสนยาก ผมเลยได้รางวัลอันเนี้ยที่หนึ่งยอดเยี่ยมของประเทศไทยอ่างเก็บน้ำห้วยกระเหล่า นะฮะนายกหนองปลือไปดูงาน ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น พอมาเป็นผู้ว่าฉะเชิงเทราโทรมา ชาวบ้านบอกผู้ว่ามาช่วยหน่อยบอกว่าผมย้ายมาแล้ว มันเล่นเอาไอ้ อะไรจับปลาโดยช็อตไฟฟ้า พวกฉันอุตส่าห์เลี้ยงมันแต่ตัวเล็กๆหมดก็ตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำกันสิดูแลกันจับมือกัน นั่นคือสิ่งที่เราไม่ได้ต่อยอดให้เขา ครับฉันใดฉันนั้นนี่ก็เหมือนกันแต่อันนี้ที่นี่ ไม่ใช่ยโสธรเพราะฉะนั้นผมถึงกราบเรียนว่านะต้องช่วยกันประคองไปผม